นี่คือภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งภาพนะครับที่ ลูก คนหนึ่ง นะครับที่ฟันฝ่าอุปสรรค นานับประการ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความยากลำบาก สู้มาด้วยกัน กับแม่ ซึ่งเป็นที่รัก และรักที่สุดในดวงใจของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนากรครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน มาหลายคลิปแน่มื้อนี้พี่น้องคะมีข่าวดีหลากหลายมีเรื่องอยากเว้าอยากเฮ็ดคลิปฝากตอนพี่น้องหลายค่ะ เพราะฉะนั้นบ่ว่าจะมาจักคลิปก็ตามเนาะมายามใดพี่น้องเบิ่งตอนใดเห็นตอนใดอ้าวอย่าลืมแชร์เป็นกำลังใจทุกเทื่อเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งยามใดแชร์ยามนั้นเบิ่งยามใด คอมเมนต์ใต้คลิปยามนั้นคือว่านะคะขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ซอยกันเบิ่งแยงซอยกันฮักแพงกับช่อง YouTube กับทางเพจ ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนค่ะพี่น้องคะสืบเนื่องจากทางโรงเรียนบ้านจานหนองคูมื้อนี้เพิ่นจัดงานเป็นงานเนื่องในวันแม่แห่งชาติเนาะเพิ่นก็ได้เชิญแม่หน่อย แม่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะไป รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องคะก็ขอแสดงความยินดีกับแม่หน่อยอีกเทื่อนึงเด้อค่ะดีใจนำได้หลายค่ะดีใจนำยินดีนำนะคะดีใจที่ได้เห็นภาพแห่งความประทับใจเว้าถึงภาพแห่งความประทับใจนี่ล่ะพี่น้องคะเบิ่งหันก็ร่วมแสดงความยินดีไปแล้วก็อดบ่ได้บัดตานี้น้ำตาท่วมจอสันตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งตอนที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งนำมาไล่เอามาไล่มะลิเนาะเข้าไปกราบแม่พี่น้องสาวน้ำเย็นว่าเอาแล้วเอาแล้วนะอดบ่ได้คักๆว่าซั่นแม่นอีหลีพี่น้องคะเห็นภาพนั่นนะคะคืออ้อมกอดที่แม่หน่อยโอบกอด อีหล่าอุ๋งอิ๋งแม้ว่าเฮาบ่ได้ยืนอยู่ในงานบ่ได้อยู่ในบรรยากาศนั้นเบิ่งผ่านคลิปวิดีโอเนาะ อ่า เฮาก็ยัง มีความรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยแบบอ้อมกอดแห่งความฮักความอบอุ่นอ้อมกอดที่ ผ่านผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความลำบากผ่านความทุกข์ยาก อ้อมกอดแห่งความ ยินดีอ้อนอ้อมกอดแห่งความปลื้มใจมัน คือมันจังคือจังมันรวมเบิดซุสิ่งซุอย่างน่ะพี่น้อง อยู่ในอ้อมกอดแม่กับลูก แม่หน่อยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็น้ำตาไหลนะคะสาวน้ำยืนน้ำตาไหลพี่น้องมื้อนี้ไห้อยู่เบิดมื้อพี่น้องไห้มาตั้งแต่เช้าพุ่น ไห้มาตั้งแต่เบิ่งบอสโจแล้วไห้พู้นนะคะพี่น้อง บัดอันมาเบิ่งแม่หน่อยรับรางวัลอีก คือมัน มันดีใจนำพี่น้อง ดีใจ ดีใจแบบ ขอแสดงความยินดี ดีใจเมื่อคนอื่นได้ดีเนี่ยมัน มัน มันเป็นแบบความสุขที่ส่งผ่านมาถึงเฮานำพี่น้อง น้ำตาแห่งความยินดีเด้อแม่หน่อยเด้อ น้ำตาแห่งความยินดี น้ำตาแห่ง จักสิบรรยายจั่งใดพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องคิดจั่งใด คอมเมนต์ซอยสาวน้ำยืนเนี่ยค่ะ พี่น้องเห็นภาพหยัง พี่น้องเป็นคือกันบ่ คอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยค่ะ พี่น้องคะ มันดีใจ มันมีความสุข มันส่งผ่านแบบ แม่หน่อยเล่าสู้มาหลายเนาะ เล่าสู้มาหลายตั้งแต่ ตั้งแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง คือเว้าง่ายๆคือขนาดตั้งแต่มื้อคลอดน่ะ เรายังสู้พี่น้อง เพราะว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งตัวใหญ่ เพิ่นเคยเว้าสู่ฟังแม่นบ่คะ ตัวใหญ่ คลอด คลอดยากนะคะพี่น้อง เพิ่นเสียเลือด เพิ่นสลบไปตั้งสองมื้อ เพิ่น คือแต่ในขณะเดียวกันเพิ่นก็มีเรื่องยินดีนะพี่น้อง ได้รับรางวัลตั้งแต่มื้อแรกคลอด รางวัลเด็กสมบูรณ์ เด็กโตใหญ่แม่นบ่ ได้แบบ คือ คือเพิ่นสู้มาตลอดนะคะพี่น้อง เพิ่นสู้มาหลาย เพิ่นสู้มา ผ่านทุกข์ผ่านยาก ผ่านแล้วล่ะแม่น้อยผ่านเบิดสู่สิ่งสู่อย่าง ต่อไปนี้มีแต่ความสุขความ ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สาวน้ำยืนว่าต่อไปนี้มีแต่ความสุขแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านแล้ว แล้วผู้ที่พาผ่านนี่ล่ะ คือลูกเนี่ยพี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแม่นบ่คะ เห็นอ้อมกอดแม่กับลูกมีความรู้สึกว่ามัน มันส่งผ่านมาถึงเฮา มาถึงเฮา มันส่งผ่านแบบ พี่น้องคิดคือกันบ่ <laughs> จักสิอธิบายว่าจั่งใด เอาเป็นว่าพี่น้องคิดจั่งใด พี่น้องคิดคือกันบ่ พี่น้องเบิ่งภาพแล้วพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะ เบิ่งอีกจักเทื่อ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก แล้วก็แสดงความรู้สึก แสดงความรู้สึก พี่น้องอาจจะไปเบิ่งช่อง หลายๆช่องมาแล้วจั่งซี้เนาะ อีกจักเทื่อพี่น้องคะ พี่น้องคิดจั่งใดแหน่ สาวน้ำยืนมีความรู้สึกว่า มันเป็นอ้อมกอดแห่งความสุข แห่งความยินดี คือมันผ่านแล้วพี่น้อง มันเหมือนกับ ก้าวข้ามน่ะ ก้าวข้ามในมื้อที่ทุกข์ยาก ก้าวข้ามในมื้อที่ลำบากนะคะ แล้วก็ด้วย ด้วยลูก ลูกกตัญญูผู้นี้ คุณแม่กับ แม่ก็เป็นแม่ที่ เหมาะสมอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กับรางวัลแม่ดีเด่น แล้วก็เคียงข้างมีพ่อเอกเนาะ พ่อเอกก็บ่ธรรมดาพี่น้อง พ่อเอกก็พา พาไปพามาพาก้าวพาย่างพาดูแล แบบเบิดสู่สิ่งสู่อย่างคือกันพ่อเอกก็ได้เนาะ ก็สุดยอด สุดยอดคุณพ่อคือกันนะคะพี่น้อง ขอชื่นชม ขอยินดีนำนะคะ แล้วก็แสดงความยินดี แสดงความ คืออยาก คืออยากส่งผ่านว่าดีใจนำอีหลีนะคะ ดีใจนำหลายๆ แล้วก็เป็นภาพแห่งความประทับใจ น้ำตาที่ไหลออกมา คือไหลด้วยความปลาบปลื้ม ด้วยความ ด้วยความยินดีเด้อแม่หน่อยเด้อ ด้วยความยินดีเด้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้อ แม่ดีใจนำ แล้วก็แม่หน่อยคือกันนะคะ สาวน้ำยืนดีใจนำทั้งครอบครัวเลยนะคะ ดีใจนำอีหลีค่ะ แล้วก็ให้รักษาคุณงามความดี ให้ ให้รักษาทุกอย่างทุกสิ่งอย่างในมื้อนี้ แบบนี้เป็นจั่งซี้ตลอดไปจั่งซี้เนาะ บ่ว่าจะมื้อหน้าจะเป็นจั่งใดก็ตามนะคะ จะมั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหนจะจั่งใดก็ตาม ให้เป็นแม่น้อยแบบนี้ ให้เป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ให้เป็นครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้เด้อค่ะ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยากพิมพ์หยังใต้คลิปวิดีโอเด้อพี่น้องสาวน้ำยืนเดี๋ยว เดี๋ยวก็ให้อีกนะคะ ให้อยู่เบิดมื้อ ให้ด้วยความยินดี ให้ด้วยความสุขพี่น้อง มื้อเฮาบ่ได้ตามไปถ่ายคลิป มื้อเฮาอยู่บ้านจั่งซี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นอีหยังที่ยินดีนำนะคะ พี่น้องค่ะ อีกจักคลิปแล้วกันนะคะหม้องนี้ ขอแสดงความยินดีนำอีหลีค่ะ แล้วก็น้ำตาท่วมคลื่น น้ำตาท่วมจอ <laughs> คือว่า น้ำตาท่วมจอสาวน้ำยืนจะได้การวิทยุกันน้ำตาท่วมคลื่นคือว่าจั่งซี้เนาะ น้ำตาท่วมจอ ดีใจ ดีใจอีหลีพี่น้องค่ะ ยินดีนำอีหลีค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ ขอบคุณในหลายซอยแชร์คลิปวิดีโอนะคะ พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
จากใจเป็นมาลัยกราบแม่น้อมบูชา หนึ่งคำรักลูกรักแม่ แม้ค่าน้อย ต่างเพชรพลอยตีราคาค่าไม่ได้ แต่แม่จ๋ารักที่หนึ่งของหัวใจ มิใช่ใครลูกรักแม่ แน่นิรันดร์วันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้แสดงความรักที่มีให้กับแม่หน่อยนะครับ เป็นบุคคลที่ให้กำเนิด และเลี้ยงดูอุ๋งอิ๋ง ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขนะครับ แม่หน่อยอยู่เคียงข้างน้องเสมอมาครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งภาพนะครับที่ลูกคนหนึ่งนะครับที่ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความยากลำบาก สู้มาด้วยกันกับแม่ ซึ่งเป็นที่รักและรักที่สุดในดวงใจของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรครับ นี่ครับคือบุคคลที่อยู่เคียงข้างและคอยให้กำลังใจ กับน้องอุ๋งอิ๋งเสมอมา และสมเป็นอย่างยิ่งครับกับรางวัลแม่ดีเด่นเป็นบุคคลต้นแบบของชุมชนบ้านจันทร์หนองคูนะครับที่ทำให้ชุมชนบ้านจันทร์หนองคูเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับ และความกตัญญูความดีของน้องอุ๋งอิ๋งนั้น จะปรากฏและอยู่คู่กาลปสารนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือพ่อเอกนะครับที่ ให้ความสนับสนุน support น้อง เสมอมานะครับเป็นพลขับที่ถือว่ามือหนึ่งในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อวานนี้ ได้เดินทางจากอำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับระยะทางร่วม สี่ร้อยสามสิบ กิโลนะครับเพื่อ ให้เกียรติกับโรงเรียน บ้านจันทร์หนองคูเป็นอย่างมากนะครับก็ถือว่าเป็นการเสียสละที่ ล้ำค่ามากๆและเป็นเกียรติมากๆสำหรับโรงเรียนบ้านจันทร์หนองคูนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณคุณแม่ นฤมล เท่าอุดมครับคุณแม่หน่อยนะครับ คุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่คือ น้ำตาแห่งความปลื้มปิตินะครับแห่งความดีใจนะครับที่ ลูกคนหนึ่งนะครับด้วยความรักความกตัญญูที่มีให้กับแม่นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ